ตอนนี้ก็ได้ เวลาแล้วนะรออีกแป๊บนึงนะก็ถึงเวลาแล้ว วันนี้ก็60กับ70นะ
อ๋อ
คนแน่นๆนะวันนี้ ปลา250โลนะ เดี๋ยวเรามาดูกันวันนี้
ดีนะท่านไหนมาใหม่ยังไม่จ่ายค่าคันมีไหมคะ สองอ๋อโอเคค่ะค่ะสองคันเนาะโอเคค่ะ อีก2 นาทีนะคะ อีก2 นาทีนะคะ ซ้ายพร้อมนะคะ ขวาพร้อมนะคะ พร้อมแล้วเริ่มได้เลยค่ะ
นี่ไง
ใกล้พี่
<coughs>
เป็นอะไรพี่
โอ้ยแรงโคตรดีอ่ะ <coughs> ตัวแรกมาแล้วครับ วันน้ำเช้าจะไม่มีกับเขานะ ไกลมากครับ <coughs> ปลาแรงโคตรดีอ่ะ นี่ไง กัดใกล้จัดเลยพี่อาม <coughs> ไม่ต้องตีไกลเลย อุ้ย น้องเก่งเขี่ยปลาหน่อยพี่ไม่ต้องนะ โอ้นานๆทีจะมีน้ำเช้ากับเขานะ ปลาแรงโคตรดีนะ โอ้โห ยาม
ขึ้นเยอะไม่ได้อะ ติดคันนะเขา
น้าระวังคันนะครับ ยกมาทางผมก็ได้พี่
อ๋อ ขึ้นมาตลิ่งนะครับเก็บปลาไม่ได้
ยามกี่ตัวแล้ว
ตัวเดียวเนี่ยหลุดไปเมื่อกี้
อะไรครับ เป็นเข่งปลาระวังร่วงนะโหปลาไซส์โคตรใหญ่อะว่ามันแรงดีจังวะ เฮ้ยหมดแล้วเหรอ ย้ายฝั่งวะย้ายฝั่งวะ ไม่ต้องพูด มือนิ่มเกิน เฮ้ยอะไรเหรอ ไม่ใหญ่ อะไรนะครับ <coughs> 5ครับ <coughs> พี่อาร์มเล่นอะไรอะ ปักเลยเหรอ ปาล์มไซส์ตึงอยากเล่นใช่ไหม โอ้ฝั่งนู้นยังกินอยู่เลยเว้ย อืมใช่ครับ
กินริมตลอด ไม่โดนครับไม่โดน
อาม อามลองไอ้ปลาทองยักษ์
ปลาทองเหรอเหมือนเดิม
เหมือนเดิม
ลองแล้วครับ ไม่ได้ ผมว่ามันกินนะมันกัดนะแต่มันใหญ่มันเหมือนปลายางใหญ่แหละแต่แค่ตัวมันย่นลง ผมว่าเอาไว้น้ำเช้าดีกว่า น้ำเช้ายังไม่ค่อยโดนเลย
หลังน้ำเช้า
ไม่โดนเลย ตีแล้วทั้งกอทั้งยกทั้งเคาะทั้งกระดก ทุกมาตราแล้ว
ทุกมาตราสะกดใช่ป่ะ
ใช่ จัดไปทุกรูปแบบ
ดีครับ
ไม่ดีเหรอ
ก็ดี
เปลี่ยนปุ๊บโดนเลยเหรอ
เออ
ตกเองช้อนเองเว้ย
อย่าหลุดนะ ผมนึกว่าไม่ผมทีแรกผมนึกว่ามันติดสายตัวนะครับพี่ สายตัวนะครับพี่ตาล <coughs> ผมครับ นึกว่าเกี่ยว
เกี่ยวที่ไหนมันกิน
ไม่นึกว่าเกี่ยวไอ้นั่นเกี่ยวกับเขา ก็ดีครับ All New Spy นะใช้เคาะเอานะผมนี่ <coughs> สีดำนะดำสลิมนะผม สุดจัด ดำสลิมนะ พี่อามดูดิ ปลากระพงนะพี่
อ๋อเมื่อกี้กูเอาไปโชว์มึงตั้งหลายตัวนะเจมส์นะ
ไม่เอาไปโชว์ตัวเดียวนะเนี่ยพี่ปลากระพง
โอ้ย
เจมตัวเท่าไหร่
เออตัวที่เท่าไหร่เองได้กี่ตัวแล้วดีกว่า
เฮ้ยอย่าถามตัวดิพี่ถามตัวที่ได้เนี่ย
เองได้กี่ตัวละ เองได้กี่ตัวละ
5 6
โอ้ทุย
เอาเรื่องจริงมาพูด
เนี่ย
อ๋อปลากระพงหน้าตาเป็นงี้เหรอ
อืม
ไปดูในกระชังนู่น
นี่ขนาดไม่ได้ไปตกปลาวามาครึ่งปีแล้วเนี่ย
<laughs> มาเจอน้าแยมอีกไปดีกว่า หนีดีกว่า
ย้ายไปได้ตรงนู้นกัดเสียเว้ย
พี่อาร์ม นี่เหงือกบนเลย ก็ดี
อ้าวก็ดีเหรอ
เคาะเอ้ยลาก
จูงมาเหรอ
เออมันไม่กระชากออกไม่ออกไม่อะไรเลยนะ พี่อาร์มโทษนะครับ
เอาเลยจ้ะ
<coughs> ครีมสุดยอดมากเลย
ดำแล้วเว้ย
เดี๋ยวนี้มาแรงครับเดี๋ยวนี้ สำหรับทริปนี้ก็จบแล้วครับผมที่บ่อลูกศรนะครับ ปลาซิง250โลปลา238ตัวนะฮะ น้ำเช้าเดินนับปลาออกไป176 178ตัวนะฮะ เท่ากับปลาใหม่ก็เหลือประมาณ50กว่า แล้วเก็บ เรื่อยๆมาก็น่าจะเหลือประมาณ40กว่าตัวฮะ ส่วนใหญ่จะขึ้นแต่ฝั่งตรงข้ามและฝั่งกำแพงนะฮะเก็บค่อนข้างขึ้นเยอะ คน มี70คนได้ครับวันนี้ ได้แค่พอเอาตัวรอดครับวันนี้ก็ได้มาทั้งหมด3ตัวฮะ ได้น้ำเช้า2นะฮะแล้วก็เก็บ ได้1ตัวนะจากกระดี All New Spy Whip สีดำสลิมนะ 2.5 ก็ไม่ไหวแล้วครับแดดร้อนคนก็ยังอยู่เยอะนะฮะ ปลาเหลือนิดเดียวครับ สู้ไม่ไหวครับวันนี้ เพราะว่านี่ก็จะเที่ยงแล้ว ปลาก็ยังไม่ขึ้นเลยฮะ คนเยอะมากและปลาก็เดือดมากนะฮะตอนเช้า แล้วเดี๋ยวไปดูกัน รอบหน้าครับว่าจะไปที่ไหนนะใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยแล้วเจอกันอีกทีทริปหน้าสวัสดีครับ